สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับผมจะพาพี่น้องไปดูหน้างานครับ ไปดูบ่อดินครับ บ่อดินเราย้ายมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แล้วก็เริ่มวิ่งเมื่อวานเป็นวันแรกนะครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับ ตอนนี้กำลังเข้าไปบ่อดินนะครับ มีงานถมที่ประมาณ 1,000 เที่ยวเป็นอย่างต่ำนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพามารับชมบรรยากาศหน้างานที่เราขุดดินครับ ว่าดินสวยหรือเปล่านะครับ เหมือนบ่อที่แล้วหรือเปล่า มารับชมได้เลยครับ เข้ามาหน้างานแล้วครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ จอดข้างแคมป์นี่แหละครับ ก็คนขับครับ ก็นอนหน้างานนะครับ แล้วก็ทีมงานด้วย ก็จะวิ่งตอนกลางคืนด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันหน้างานเลยครับ นี่บรรยากาศครับ เดี๋ยวจะพาไปรับชมบ่อดินครับ อันนี้รถแรกครับ ไปเปิดทางไว้นะครับ เห็นหัวหน้างานผมว่าไปเปิดทางเอาไว้ คือรถแรกนี่ครับ ช่วงดินแบบนี้นะครับ นี่ ดินแบบนี้เราไปปูทางตรงที่เราจะลงดินนะครับ นี่ เจ้า SK 200 เราก็ <coughs> เพิ่งเปลี่ยนซีโลนอยด์นะครับ เพิ่งเปลี่ยนซีโลนอยด์ตูดปั๊มนะครับ เพราะว่าตัวแท็กด้านซ้ายมันไม่เดินนะครับ นี่รถตามัดครับ ฮีโน่นะครับ 115 แรงนะครับ คันนี้นะครับ ก็ไปกับเพื่อนได้เช่นกันนะครับ สู้เลยตา ลุยกับเขา ไปแล้วครับ แคมป์ทีมงานนอนตรงนี้ครับ นี่ เจ้าแมคโครเราก็จอดรอครับ จอดรอเลยครับ ไม่เปลืองน้ำมันนะครับ นี่ครับ ทีมงานก็ติดเที่ยงแล้วครับ วันนี้ซื้ออาหารสิงโตมาให้ทีมงานนะครับ นี่ เรามาดูตรงบ่อดินเราครับ นี่บ่อดินเป็นดินทามนะครับ บ้านผมนะครับ ร้อยเอ็ดเรียกดินทาม ทามก็คือมันเหนียวนะครับ มันเหนียว นี่มันเหนียวหน่อยนะครับ นี่ มันจะเหนียวหน่อย นี่เป็นฝีมือของคนขับแมคโฮของเรานะครับ นี่ ถ้าท่านต้องการให้เราไปลอกนาได้ ในพื้นที่ตำบลม่วงลาด ตำบลผักแว่น ตำบลดงสิงห์ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด ก็สามารถติดต่อทักผมได้เลยนะครับ ทักผมได้เลย เราลอกประมาณ 30 เซนนะครับ นี่ ประมาณ 30 เซนครับ ลอกนานะครับ เป็นพื้นที่นาของคุณพ่อนะครับ เป็นพื้นที่นาของคุณพ่อ ลอกนาคุณพ่อไปถมที่คุณพ่อนะครับ 1,000 รถไปอย่างต่ำนะครับ ตอนนี้ออเดอร์การถมที่ก็กำลังเข้ามาเยอะนะครับ กำลังจัดสรรให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะไปคุยกับหัวหน้างานครับ ว่าเราจะแบ่งสรรแบ่งคิวกันยังไงแบบไหนนะครับ เพราะว่าอยู่แถวกาฬสินธุ์ <coughs> ที่ติดชายแดนกับตำบลม่วงลาดนะครับ ท่านก็จะเป็นงานทอยนะครับ เป็นงานทอย ทอยดินครับ ลอกนามาถมนานะครับ เป็นงานทอยดิน เป็นงานเที่ยวนะครับ ก็ 1,000 เที่ยวเช่นกันนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับที่ต้องการนะครับ ต้องการดินนะครับ ส่วนเพื่อนผมที่อยู่ตรงผักแว่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำให้นะ รอแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเก็บงานแถวตำบลดงสิงห์ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเก็บงานให้ที่ผักแว่นนะครับ เพราะว่าถ้าไปด้านนู้นแล้วมันก็ต้องต่อยาวเลยนะครับ พอเขาเห็นเราเข้าไปขุดนะครับ เราก็จะได้งานต่อ อันนี้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้มาทักทายบรรยากาศครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยง ทักทายบรรยากาศช่วงเที่ยงครับพี่น้องครับ เราเปลี่ยนบ่อใหม่นะครับ เป็นบ่อดินใหม่ ดินแปลงนี้เราต้องถมหมดเลยนะครับ เราขุดหมดเลย แล้วก็ไปถมให้คุณพ่อหมดเลยนะครับ เข้าร่มก่อนนะครับ ร้อนพี่น้อง นี่ต้องการดินยังไงแบบไหนก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ มาทักทายพี่น้องเรานะครับ บ่อดินก็เป็นดินทามนะครับ ดินทามถมก็มันจะเต็มง่ายหน่อย แต่ว่าดินข้างล่างมันเป็นโพรงนะครับ ถ้ารถหกล้อเราวิ่งหลายๆรอบหลายๆเที่ยวนะครับ มันก็จะแน่นขึ้นนะครับ มันจะไม่เหมือนดินทราย รอบก่อนที่ผมลงคลิปไปเป็นดินทรายครับ สวยมากๆเลยนะครับ มีแต่คนอยากได้นะครับ <coughs> บางหันก็เหยียบกองดิน นี่ เหยียบกองไฟพร้อมกัน เหยียบกองดินนำ นี่ ไม่ได้ติดโฟร์วีลนะครับ มาลื่นตรงนี้เลย นี่ครับ แคมป์ทีมงานของเรานะครับ อยู่หน้างานกันนะครับ บรรยากาศหน้างานบ่อใหม่นะครับ มาวิ่งสามคันครับ กับรถตามัดนะครับ เพราะรถเจ้าเปาก็ดอกจอกสงสัยจะรูดนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอามา ไปจอดซ่อมอยู่นะครับ ลาบสิ นี่เนี่ยมันจะได้ยู่ออกติว่ามันแข็งอ่ะ โฟร์วินอยู่ โฟร์วินมันบ่ถือกับขี้ตมปานใดเด้
ประกาศว่า
ฟรีลอยๆ พี่น้อง ขึ้นได้บ่บุนี่
เล่นก็คอยนี่
ก็บ่ให้มันอยากไล่ได้จังได๋
เขาว่าคันได้ไล่มาติ แล่นแฮง
อันมื้อวานนี่ บ่อยแต่ออกโตกับปิ้ว เปลี่ยนเกียร์กับปิ้วตัว
นั่นดังแฮงเขาหยังรถเขา เพราะถ้าเขาออกเห็นบ่มีปัญหาเลยน่ะ เข้าไป
เนี่ยมัดเรา
เรียนแม่บ่เป็นหยัง
เนี่ยมัดเรายอมเอา ยึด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 ไป
หาเจ้าของตอกแรกตอกแรกไปซื่อก็สิมัน
ว่ามันรถเป็นหยังวะหัวหน้า โอ้ย เรียนเฮ็ดไหนเฮาคนละว่า ตามทางก็เหยียบรถนั่นดอก
เขามาขวางไว้
เอาสั่นติ ไปสั่นดอก ไม่เกี่ยวดอก ครับ ครับ ครับ
โอเค บรรยากาศง่ายครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ นี่เป็นคลิปพามารับชมบ่อดินครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ได้ นั่นละ เขาสิบ่ว่าติ